JK โนสวัสดีค่ะ บ้านเดี่ยวนะคะ บ้านเดี่ยวติดถนนลาดยางค่ะแปลงนี้ ขนาดพื้นที่ 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำเลยนะคะ พื้นที่ใช้สอยกว้างมากค่ะทุกท่าน หลังนี้นะคะ ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว 2 ชั้นค่ะ บ้านมือสองอายุค่อนข้างเยอะ เหมาะสำหรับการรีโนเวทก่อนนะคะ เพราะเน้นตามสภาพค่ะ สวนหลังบ้านซอยวัดสวนส้มจังหวัดสมุทรปราการนะคะ ราคา 5,500,000 บาท บ้าน 2 ชั้นพร้อมที่ดินขนาด 72 ตารางวาค่ะ 5 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ มีเฟอร์นิเจอร์ มีเครื่องใช้ไฟฟ้า มีแอร์ มีเตียง ที่นอน เครื่องทำน้ำอุ่นให้นะคะ สนใจสามารถนัดหมายและสอบถามเพิ่มเติมเพื่อชมแปลงจริงได้ค่ะ มีช่องทางการติดต่อผู้ขายอยู่ใต้คลิป รวมถึงรายละเอียดเบื้องต้นด้วยนะคะ ท่านแอดไลน์ตามเบอร์เข้าไปได้ค่ะ เพื่อขอข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สำหรับในวันนี้ JK โนนำเสนอข้อมูลเบื้องต้นแต่เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดติดตาม JK โนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ